ก้อย ตูนบ้านที่ภูเก็ตอีกอึดใจเดียวสร้างเสร็จแล้วทุกมุมสวยงามอลังการมาก เหลือเพียงแค่อึดใจเดียวเท่านั้นสำหรับนักร้องหนุ่มตูน อาทิวราคงมาลัย หรือตูนบอดี้สแลมที่สร้างบ้านหรูหลังใหญ่จังหวัดภูเก็ตเป็นของขวัญให้ภรรยาสาวก้อยรัชวิน และลูกๆน้องทะเล น้องเวลา ล่าสุดตูนบอดี้สแลมได้เผยให้เห็นภาพบรรยากาศของตัวบ้านที่ใกล้เสร็จสมบูรณ์เต็มที โดยมีบ้านหลังใหญ่อลังการตั้งเด่นตระหง่ามีสระว่ายน้ำที่ปล่อยให้น้ำเต็มสระเห็นแล้วสดชื่นน่าว่ายสุดๆอีกทั้งยังเขียวชอุ่มล้อมรอบไปด้วยต้นไม้และธรรมชาติ ซึ่งตูนบอดี้สแลมเขียนแคปชั่นว่า สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า จากพื้นดินชนเพดานนั้นมีความหวานอยู่ เพราะรู้ว่าฉันมีเธอคอยเป็นที่พักใจ รักที่สุดรักวินวองทะเลวิลกำลังใจของพ่อพ่อทิวรหิมเซลเดอารีปลอใกล้มากๆแล้วครับ น้ำพักน้ำแรงของผมเพื่อทุกคน บอกได้เลยว่าบ้านของตูน ก้อยหลังนี้นอกจากจะสวยงามน่าอยู่ทุกมุมแล้ว ยังสัมผัสไปด้วยความรักความอบอุ่นที่ครอบครัวนี้มอบให้แก่กันอีกด้วย